การ์ดม็อบประชาธิปัตย์ได้ออกมาแฉถึงประเด็นเงินบริจาคเพื่อเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะว่าไม่สามารถที่จะเบิกได้จริงค่ะโดยทางด้านของน้องชายนายสาธิตวงศ์หนองเตยนั้นก็โดนจับได้ค่ะว่ามีการยักยอกเงินค่าจ้างกาดวันละ สามแสน บาท เป็นประเด็นหนึ่งที่ได้รับความสนใจในโลกโซเชียลมีเดียก็คือเรื่องของผู้ใช้ ไอ ดี ว่าอเล็กซ์จูซึ่งเป็นการ์ดม็อบประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความแฉพฤติกรรมของแกนนำม็อบที่ไม่สนใจกาดที่ได้รับบาดเจ็บปางตาย ได้มีการโพสต์ภาพเพื่อนกาดที่ได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนปืนของตำรวจลั่นใส่ระหว่างเข้าควบคุมตัวที่สโมสรหน้ากองทัพบกซึ่งกระสุนได้ คว้านลำไส้ แปด จุด เบื้องต้นนั้นแกนนำได้มาเยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือ สองหมื่น บาทในการรักษาตัว ซึ่งต้องทำต่อเนื่องทำให้ต้องมีการหยิบยืมเงินจากเพื่อนเพราะตกงานแต่เมื่อเอาบิลค่ารักษาไปเบิกเพิ่มเติมจากแกนนำก็กลับถูกไล่กลับไปว่าถ้าอยากได้เงินเยียวยาไม่มีหรอกถ้าอยากได้ก็ต้องตายก่อนถึงจะได้ถึงหนึ่งล้านบาทอเล็กซ์จูโพสต์อีกว่าม็อบประชาธิปัตย์สร้างเรื่องฮีโร่ขึ้นมาเพื่อเรียกเงินบริจาคตั้งแต่วันที่มีคนได้รับบาดเจ็บและต้องกลายเป็นฮีโร่อนาถาเงินเยียวยาไม่มีรู้สึกสงสารพวกกาดอาสาที่มาจากต่างจังหวัดต้องมารับลูกปืนที่หน้าประตูแทนพวกกาดเงินเดือนใส่เสื้อเกราะวันๆไม่ทำอะไรเอาแต่บิดมอเตอร์ไซค์ทำเท่จีบสาวในม็อบไปวันๆม็อบนี้ทุเรศอมเงินบริจาคกันสนุกสนานอย่าหลอกใช้ชาวบ้านให้ต้องมาตายแทนอีกเลย นอกจากนี้ยังได้เกิดความขัดแย้งของกาดม็อบประชาธิปัตย์โดยนายสาธรวงศ์หนองเตยน้องชายของนายสาธิตวงศ์หนองเตยหนึ่งในแกนนำม็อบประชาธิปัตย์พร้อมลูกน้องอีก ห้าร้อยสามสิบ คนที่ได้ออกจากม็อบไปเพราะถูกจับได้ว่ามีการยักยอกเงินค่าจ้างกาดวันละ สามแสน บาทเพราะแจ้งจำนวนกาดเกินจริงเพื่อกินเงินส่วนต่าง ส่วนในกลางดึกวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พันตำรวจเอกไกรเลิศบัวแก้วรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งหัวหน้าจุดตรวจความมั่นคงถนนเพชรบุรีพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไทได้จับกุมนายปิยศักดิ์ คาดปรปักษ์อายุ สามสิบสอง ปีพร้อมกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดจำนวน ยี่สิบ นัด ประทัดยักษ์จำนวน สาม ลูกมีดพับ หนึ่ง เล่มหนังสติ๊ก หนึ่ง อันและเหล็กเส้นยาว หนึ่ง เมตรจำนวน หนึ่ง อันพร้อมผ้าพันคอและสายนกหวีดธงชาติขณะที่นั่งรถแท็กซี่ผ่านจุดตรวจผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นกาดของคปท.อาวุธที่พบนั้นเป็นของเพื่อนกาดอีกคนหนึ่งที่เป็นกาดอยู่ที่สวนลุมพินีโดยกำลังจะเอาไปให้แต่ถูกจับเสียก่อน ขณะเดียวกันในช่วงเช้ามืดเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.วังทองหลางก็ได้นำตัวนายพนมภัยหรือต่อช่างแต่งหน้าอายุ สี่สิบสาม ปีช่างแต่งอายุ สี่สิบสาม ปีพนักงานขับรถของกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งทำหน้าที่เป็นการ์ดของม็อบประชาธิปัตย์หลังถูกจับได้พร้อมพบอาวุธปืนสั้นยี่ห้อบาเรตต้าขนาด เก้า มอมอจำนวนหนึ่งกระบอก กระสุนปืนขนาด เก้า มอมอจำนวน เจ็ดสิบสาม นัด แมกกาซีน หนึ่ง อัน วิทยุมือถือยี่ห้อไอคอม หนึ่ง เครื่อง และสายคล้องคอลายธงชาติ หนึ่ง เส้นอยู่ในกระเป๋าสะพายสีดำ